อืม
2 ชั่วโมงนะครับ 1 ถึง 2 ชั่วโมง ครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ
ครับ
ใจนะครับ ก็สั่งแบบเขาทานไปเลยนะครับ
แต่ว่ารอคิวนานหน่อยนะลูก
โลอยู่นะครับมีโลอยู่
แจ้งลูกค้าหน่อยแล้วประมาณชั่วโมงนู่นแหละ
โอ้
เปิดดูให้ว่ามันได้ไหม
มา
ติดแล้วมาวางนี้นะลูก
แบบดิบ
ทำกิโลละ ขายทุเรียนอย่าง
ได้ดูสิ
ตอนนี้ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้
ระวัง
เจ้อ้อมก็เพิ่งมาถึงร้านนะครับ
ครับผม
อันนี้ยังลงทุเรียนไม่หมดเลยนะเนี่ยยังอยู่อะไรอยู่เต็มคันรถเลยนะครับเนี่ย ลูกค้ามาเข้าก่อนนะ
ทุเรียนได้นะครับใจ
ก็ปอกทยอยปอกหน้าร้านให้ลูกค้าก่อนนะครับ
ด้วยนะครับ ยังไม่เต็มที่นะครับยังไม่เต็มที่นะครับ
โอ้
ไหน
รีบกิน
ทุเรียนที่ไหนก็อร่อย
คนเดียวกันหรือคนละคนพี่จอย
จ้าจ้ะ
ขอให้มันแก่ ได้กำหนดนะครับ ก็เหมือนคนดีครับผมคนดี
แพ็คละภูเลยใช่ไหมครับอ๋อ
จ้า
ทุเรียนก็
อันไหนได้ภูเล็กก็ไป2 แพ็คนะคนที่เขาไปแจกนะ
อ๋อไปแจก
คนที่ไปแจกนะคนไหนมาหยิบอันไหนภูเล็กก็หยิบไป2
ครับ
ถาดนะ <laughs> ใช่ไหมพี่บ่าว
<laughs> ครับ
ที่นี่นะครับผม ร้านอยู่ตลาดนัดเรือบินครับผมอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ สวยมาก
เราจะแพ็คอันนี้ลูกค้าออเดิร์ฟ
ลูกนี้6 ภู จริงลูกนี้6ภู ถ้าทุเรียนไม่สมบูรณ์ไม่บำรุงจริงๆนะครับเขาจะไม่ออกดอกออกผลให้ขนาดนี้นะครับผม
ลูกที่แม่ค้าแกะไม่ได้ค่ะ
มีแฟนแล้วจ้า
อันนี้มีแฟนแล้ว
เขามีเจ้าของ
มีแฟนแล้วนะจ๊
มีเจ้าของ
แล้วไม่ใช่
ะ
แล้ว
มีแฟน
มันด้วย
หลังไมค์ทักแอดมินได้เลยนะจ๊ะอยากได้แบบไหนแจ้งน้องแอดมินได้เลยจ้า
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับตลาดนัดเรือบินครับ
อือหือ
คอยบอกกันเข้าใจไหมเนาะยายเนาะ
แบบนี้แหละพี่บ้าส่งให้ลูกค้าโอเคบ่ได้บ่
ครับ
ถ้าพี่บ้าที่ส่งให้ลูกค้าแม่ก็ที่ได้เนี่ยแบบนี้แหละโอเคบ่
อืม
ถูกแล้วก็ที่หวานขึ้นเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาออกเนาะไหม
อันนี้มันเนื้อแบบห้ามๆอยู่แม่นบ่ครับ
เอานี้ตั้งลงนะลูกอันนี้ทำแล้วไม่เป็นไร
ครับ เนื้อห่าม
ตกมันเยอะ
ๆอันนี้ลูกค้าสั่งแบบนี้มันก็จะสุก
ยายไม่มาดูไหมคะปอกมั้งเลยเนี่ยพา FC มาดูเจ๊ว่าโบ้ยหรือหมดเมียเหียก็ได้
นิ่มขึ้น
แต่ว่าครับแต่ว่า
พูดล่ะ มี FC แล้วอย่าลืมเมียนะเฮีย
มาครับ
ไม่ลืมหรอก
<laughs>
เอาบ่ลืมจะได้ปอกไปหลายหน่วยดอก ก็เห็นมาทายเมียเลยเอาพี่เบา
โอ้ขอบคุณใจชมพูด้วยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แต่สาปอนแล้วนอนเลี้ยงลูกซื่อๆก็ยังมีคนส่งหัวใจให้แล้วเนาะโอเคเนาะ
ฝาก
ว่าล่ะอันนี้ของคอยปะยาย
122ท่านนะครับฝากเคาะใจให้คนละหนึ่งดวงให้หน่อย แอดตอนนี้แอดว่างตอบคนเดียวนะครับแอดว่างตอบคนเดียวติด
คอย
ตอบช้าหน่อยแต่ก็ตอบนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
วันนี้คืองามแท้
ออเดอร์รัวๆในหลังบ้าน
วิว
โอ้
งามแต่พี่เบา
สั่งในหลังบ้านได้
พี่เบาอย่าให้
มีทั้
ครับ
พลาดเดินหน่อยเนี่ย
งจดหมายมีทั้ง
ครับ
พี่พาไปซูมกล้องนิดหนึ่งอย่าเห็นหัวตรงนี้นะตรงนี้ไม่อย่าเห็นหัวตรงนี้ไป
อะไรเยอะแยะส่งมาขอบคุณมากครับ โอ้ยบรรลุแล้วโอ้กุหลาบบรรลุกุหลาบแตกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่เป็นรับเอาจังไหนล่ะเขาส่งมาให้เนี่ยบอกน้ำได้ไหม FC ก็ได้ส่งอย่างเดียวเพราะได้เด้ต้องบอกพี่เป็นรับน้ำเด้
รับบ่เป็น รับบ่เป็น
ขอ พี่ป้า
ไม่เขาส่ง
อ๋อเป็นสมาชิกที่ตั้งที่กันเดือนสีส้มใช่ไหมพี่บ่าวถ้าเป็นหนูจะสีส้ม
วู้ สวยไหมพี่บ่าว
สวยครับสวย
พี่บ่าวหมด พี่บ่าวภาวนาว่าดีใจ
นี่ขอยอหน่อยนะเคยเห็นอย่าง <laughs> หญิงแกะเก่งแบบนี้ไหมนี่ ยอกันเองหน่อย
เก่งจริงครับ
มาทางมุมพี่บ่าวก็ได้ลูก
บอกเลย
สวยไหมจ๊ะ
สวยครับ
แสงมันทางนี้พอดีถ้าทางนี้มันย้อน
อ๋อ ครับ
แสงมาทางนี้
เดี๋ยวทางไหนมันสวยก็ทางนั้นได้ลูก จ้ะ ดูพี่บ่าวเป็นไอดอลนะเพราะว่าพี่บ่าว
ครับ
เป็นมือถ่ายคลิป
สวยมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันน่ะ
เอาลูก
ไม่ค่ะ เขาไม่ใช่อันนี้คืออันนี้
ลูกค้าให้ใส่ถาดอารมณ์กับ
ออเดอร์หลังบ้านก็ยังรออยู่นะ4 ลูกเลยนะครับทุกคน ที่ในแฟนเพจสั่งได้นะครับผมเพจ เจ้อ้อมทุเรียนเจ้อ้อมมีขายตลอด้ปีนะสังเกต
โอ ใจรัวมากเลยขอบคุณมากครับสวยมากเลยโอ้โห
ผู้ติดตาม 290,000 นะครับผมเกือบ 300,000 นะครับ
ทุเรียนหรือคนแก่สวยครับ
คนแกะสวยทุเรียนก็สวย
540รอ F หลายๆลูกหลังไม่ก็ปกติ
ไม่ยายถ้าหลัง
ไม่คุยกับลูกคุยกับลูก
ไม่ถ้าหลังไม่มาจากเนี่ยได้
จ้า อ๋อถ้าหลังไม่ต้องบอกว่ามาจาก TikTok เฮียหนวดนะแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามของเจ๊อ้อมนะ
อ๋อ
ของ
มีราคาโปรนะครับผมต้อง
มัด ขอลูกเล็กกว่านี้
จ้าจ้าได้จ้า
คุณปุ๋ยนะ
ไม่เอาลูก
ไม่เอาใช่ไหม
จ้าสักครู่
เอาลูกเล็กได้
มี 5 ถึง 8 โล
บอกเขารอแป๊บนึง ตอนทุเรียนกำลังคัดไซส์อยู่นะครับทุเรียนกำลังคัดไซส์ลงมาอยู่นะ เก่งมากแม่โอ้
ขอบคุณค่ะลูก รักนะจ๊ะ อัน
หน้าร้านเท่านี้นะครับ หน้าร้านนะครับนะแล้วก็ในไลฟ์
พี่บ่าว หน้าร้านกับบ่ปานใดแต่ว่าคืออันม่วนเถอะเนาะพี่บ่าวเนาะ
อีกพาราหนึ่งนะครับ
ครับ <laughs> มวนมวนครับคุณ
ม่วนมาพี่บ่าว
หลายช่องทางนะครับผม
อันนี้ไปไหนเนี่ยลูกพี่จอย
อันนี้ไปไหน
ลูกนี้กี่โล
สุขุมวิทสุขุมวิทคุณยาย
สุขุมวิทค่ะขอบคุณลูกค้าสุขุมวิทนะคะ
อันนี้ไป แกะที่แกะอยู่ไปสุขุมวิทนะครับ
ลูกค้าซื้อไปแจกแพ็คละภู
ขายที่ไหนอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการตลาดนัดเรือบินนะครับ ฝากติดตามอีกทางช่องทางนี้นะครับ เป็นช่องทางหลักของเราเลยนะครับแคปเลยนะครับ นับ1 2 3 4 5โอเค ผู้ติดตาม 2.9 แสนนะครับ แพ็คละเท่าไหร่ อันนี้มีออเดอร์หมดแล้วครับ แกะทำออเดอร์
ลูกค้าสั่งให้แพ็ค
นะครับ รอมอเตอร์ไซค์นะครับไรเดอร์มอเตอร์ไซค์มารับนะครับผมอันนี้แกะเป็นออเดอร์หมดแล้วนะครับ
หน่อยไหม
สั่งได้ลูกค้าสั่งได้ขีด2ขีด3ขีด
มาอีกแล้วลูกค้ามาเลย
หลักๆก็เนื้อล้วน1 โล500วันนี้จัดโปร
ยายขนลงเลยไหมยาย
590อะไรนะ
ขนลงเลยนะถ้ารอยายไม่เสร็จนะเนี่ย
เดี๋ยวผมถือให้ไหม
ตาจะแยก
ครับ
มันก็ต้องมาลงแหละงั้นตาก็โทรศัพท์ตาไปตั้งหน่อยเกรงใจพี่บ่าว
แบบนี้นี่ขายได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรพี่บ่าวเดี๋ยว
เดี๋ยว
แบบนี้มีออเดอร์แล้วค่ะ
ผมไปคุยอันนี้ก็ได้
อะไรนะ
อันที่แกะอยู่มีออเดอร์แล้วค่ะ
อ๋อมีออเดอร์แล้ว
จ้าเดี๋ยวหนูแกะให้แป๊บนึงเดี๋ยวหนูแกะอีกลูกนึง
ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
เอาแบบ กรอบนอกนุ่มในอะครับ
กรอบนอกนุ่มใน
จ้าจ้าสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูปล่อยอีกลูกนึงนะ ตาถ้าเจอกรอบนอกมาขึ้นร้านให้ด้วยนะ
ยายเรียกรถเลยไหมหรือยัง
เรียกเลยเรียกเลยบอกเขาจะมาถึง
เรียกเลยเรียกเลยเก็บ
ดูสิครับ
นะครับมาอยู่กับ
ลูกค้าสั่ง3 ลูกเอาไปแจกว่างั้น
ผมนะครับร้อนๆหน่อยนะครับนะต้องไปแจก
แพ็คละภูละภู
นะครับ หมดทุกสถานการณ์ให้ได้นะครับ มีออเดอร์ไป พี่บ่าวเอากี่ลูก10 ลูกใช่ไหม
ครับ
เอา10 ลูกนะ
เอาลูกย่ำๆให้พี่บ่าวหน่อยนะตาตาดมมาดามเอาเลย
ครับเอาลูก ย่อมๆนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าสิตกใจ
อะไรนะ
<laughs> เอา
คัดออเดอร์ให้10 ลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวอ้อมน่าจะไม่ว่างแล้วนะคิว
คิวยาว
หน้าร้านกับคิวออนไลน์บีบเข้ามาแล้ว
ของพี่บ่าวไม่ต้องรีบนะเน้นๆนะ
เน้นครับเน้น
แมนครับ
<laughs>
โอ้อันนี้เน้นไหมพี่บ่าว
เพื่อเจอ
<laughs>
เพราะที่
ไม่ต้องใส่ไปนี่เนาะ
แกะล่าสุด
เอาย่อมๆด้วยนะครับเฮีย
แพ็คมาด้วย
ได้ครับ
แพ็คละ 2 ภูแล้วก็ใส่กล่องลูกค้าอีกคนนึงแต่อันนี้กินอันหนึ่งอันหนึ่ง
เห็นไหมทุเรียน6 ภูอีกแล้ว นะครับ ถ้าไม่บำรุงรักษาดูแลจริงๆนะครับผม
ขอโทษ
นะไม่ได้
พี่บ่าว
ครับ
หลายภูขนาด
ลืมบอก
ครับผม
มันมีลูกนึงสุกพอดีลูกค้าบอกว่าสุกพอดีไม่ต้องแพ็คสุกพอดีเอาไว้กินเอง
140ครับ 140 นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ที่เหลือกล่องนอกใน
อ๋อ
ติดตาม
ก็แพ็ค
บอกไปแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ ใส่กล่องให้ลูกค้าใหม่เนาะ
อ๋อครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอทางนี้เสร็จก่อน
จ้ะ ก็รอนี้อันเดียวค่ะ
เนี่ยอีกลูก
อ๋อโอเคได้ครับ
จ้าจ้ะ
หนึ่งครับ
ได้
อีกลูกหนึ่งเพราะว่ามัน กำลังติดคิวอยู่เมื่อกี้
ครับ
ลูก
แต่ถ้าไม่สุกนั้นก็เอาไปได้เลยโลละ140 บาท เอาไปได้เลยไม่ต้องรอชั่งได้เลยจ้ะ
อ๋อ
บอกเลยครับ
<laughs> ใช่ครับ
กรอบนอกในใช่ไหม
ได้
แต่ต้องจูเนื้ออีกทีหนึ่งว่า
ลูกค้าลองกดดูจ้ะ
มีแต่ภูใหญ่ๆ
ชอบไหม โทษนะคะ
อันนี้ตาม
โอ้แข็งโป๊กเลย
เอารวมคนนี้หน่อยพ่อค้า
ต่างจังหวัดส่งไหมส่งครับผมส่งครับ ร้านอยู่แถวไหนอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับตลาดนัดเรือบินนะครับสามารถ search เข้าไปใน map ได้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณมากๆครับผม360ท่านขอคนละ1เคาะจอหน่อยครับ หยิบมามีแต่ลูกสวยๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ถาดใหญ่ลูก
นน ทุเรียนหนักประมาณทางร้านมีไซส์ 5-6 โลครับผม 5-6 โลนะครับทางร้านจะเอามาแค่2ไซส์นี้เพราะว่าเป็นทุเรียนที่
อันนี้ใส่2 ภู
ค่อนข้างภูใหญ่นะครับภูใหญ่นะครับผม
อันนี้เป็นออเดอร์บ้านฟ้านะครับ เพจ
จะเน้นภูใหญ่นะครับที่ร้าน
หรือว่ามี
ทุเรียนเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผมสามารถสั่งในแฟนเพจได้เลยนะครับผม
จะเน้นภูใหญ่นะครับ แต่มาภูไม่ถึง 5 5ขีด ทางร้านก็จะไม่เอามานะครับ
เดี๋ยวมีน้องแอดมิน รอตอบรับออเดอร์นะครับผมตอนนี้ก็ออเดอร์หลังบ้านก็ 5 ลูกแล้วนะ
ตอนนี้กำลังขึ้นไลฟ์อยู่นะครับในบ้านฟ้านะครับผมนะ
แล้วก็หน้าร้านอีกนะครับเยอะเยอะเหมือนกันนะทุกคน
เข้าไปก ดสั่ง บอกแอดมินได้เลยนะครับบอกว่ามาจาก TikTok นะครับผมส่งให้ฟรีครับเหนือออกตกใต้อีสานนะครับจะอยู่เกาะไหนทางภาคใต้จะอยู่หลังภูเขาไหนทางภาคเหนือนะครับผมนะผมส่งให้ฟรีขอให้มีบ้านเลขที่กับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม หรือสั่งมากินแล้ว
4 5 6 7 8
แต่ว่ามีหลายแพ็คนะคะพี่
แพ็คไม่ใหญ่หรอกลูกมีประมาณ10 แพ็คบอกเขา
ค่ะ
พี่ก็ถามสินค้าเป็นอะไร
บอกว่าเป็นทุเรียน
ลูกค้าว่าขันรถเจ้าว่ามันสิบ่แล้วดอกซั่นก็สิแม่นความแล้วน่ะเนาะพี่บ่าว
ยาวครับแมน ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะก็เชิญนะครับผม เชิญยินดีต้อนรับทุกคนครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ แวะมาเลยครับผม
ตารวมกว่านี้หน่อยตา
ช่วงนี้เจ้อ้อมเพิ่งมาถึงหน้าร้านนะครับ ก็จะลงทุเรียนไปด้วย แล้วก็ลูกค้ามาหน้าร้านด้วยนะครับ มาเลือกดูได้ครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงนะผม
อันนี้บอกกันนะ
ตั้งแต่ 10 โมงเปิดทุกวันนะผมเปิดปิด
แล้วก็ใส่กล่อง
4 ทุ่มนะผมเอาคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ